คนป่วยคนใกล้จะตายเนี่ยเหรอ จริงๆอยากให้ทำอย่างยิ่งคือ หลายโรงพยาบาลแล้วนะนำไปทำนะ เพราะพระศาสดาในผักคุณสูตรเนี่ย ในช่วงมรณะกาเล นะช่วงมรณะกาเลคือในการแห่งมรณะเนี่ย ใครได้ยินได้ฟังคำศาสดาสังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นจะสิ้น ได้เป็นอริยบุคคลอย่างน้อยเนี่ยเข้าไปสู่ปุริสคติเจ็ดอนาคามีเลย ขั้นต่ำ ปุริสคติเจ็ดเนี่ย ปรินิพพานหกแบบ ไปเกิดในสุทธาวาสอีกหนึ่ง แล้วผลของศพเนี่ยโยมทำวิจัยสิอยากให้ทำวิจัยอย่าตาย หลายที่กำลังทำนะ เพราะศพเนี่ยผู้เจ้ายืนยันว่าอินทรีย์จะผ่องใส เอาให้ดูอินทรีย์ผ่องใสเป็นยังไงนี่ประมาณนี้นะ อ่าให้ดูนี่ ส่งศพมาเพียบเลยเนี่ยพวกอินทรีย์ผ่องใสเนี่ยนะ อาตมาเนี่ยโอ้โหเป็นอัลบั้มเลยนะ <coughs> อืม เป็นร้อยๆเลย ลองดูลองดูศพนี้ นะ อ่า ดูศพนี้ปุ๊บนี่ที่สวีเดน นี่ก็ฟังก่อนตายเป็นโยมอุปถากที่วัดดรนาวนาราม ก็ส่งมาให้ นี่ยี่สิบเอ็ดวัน โยมลองดูว่า ผิวพรรณคนเป็นกับคนตายผ่องต่างกันเห็นไหม แล้วมือไม้จะนิ่ม ไม่แข็ง แปลกแต่ผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติเรื่องความแข็งไม่แข็ง บัญญัติเรื่องเดียวคืออินทรีย์ผ่องใสผิวพรรณจะผ่องใส นี่ประมาณนี้ นะ แล้วก็ นี่แม่แม่แม่เขาไม่รู้เสียงออกป่ะ เสียงไม่ออก ไม่เป็นไร แม่เขาก็ยืนยันว่าเนี่ยลูกอีชั้นตายมายี่สิบเอ็ดวันแล้วยัง ไม่เน่าไม่เป็นอะไรไม่รู้ตายจริงเปล่าเนี่ยนะ สับเปลือบางทีไม่กล้าเผา โอ้ยศพนี้ตายยังเนี่ย นะอืม นี่ก็อีกรายหนึ่งนี่ก็เป็นชาวอเมริกัน คนนี้นี่เท่มากเลยคือฟังพระสูตรที่ตัวเองอ่าน แล้วก็ตายไปกับพระสูตรที่ตัวเองอ่านตัวเองอ่านภาคุณสูตรขณะที่ตนเองกำลังจะสิ้นชีวิต นี่ตายแล้วนะ เหมือนคนนอนหลับธรรมดาเห็นนะ จะไม่ผ่านอาการแข็งทื่อแปลก นะโยมเข้าไปดูในเว็บของนิติเวชวิทยาแล้วกันว่าอาการแข็งทื่อจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่จะศพที่ฟังคำของตถาคตจะไม่ผ่านอาการนี้ คนละรูปแบบเลย เออใครทำวิจัยได้อะไรก็ลองทำไปดูเนาะ ตอบไม่ถูกเหมือนกันแล้วผิวพรรณจะผ่องใสเห็นไหมนี่เขาเอามือคนเป็นกับมือคนตายมาเทียบกันคนนี้ก็ผ่องมาก โยมพี่สาวอาตมาก็เพิ่งเสียชีวิตไปก็ฟังตลอด ก็ผ่องตลอดเหมือนกัน ไม่มีปัญหาไม่ต้องฉีดยา นี่ก็ภรรยาเขาก็คนนี้ไม่ใช่ภรรยานะนี่น่าจะเป็นญาติหรือใครเนี่ยภรรยาเขาเป็นคนไทยก็ก็มาพบอาตมาเป็นคนอีสานนะ ยังไม่ทันแก่เลยคนเราตายได้ตลอดเวลานะ อย่าประมาทว่าเรา ยังไม่แก่ความตายเกิดได้ทุกเมื่อ ศพเยอะมาก เชื่อมั่นเลย นะ ให้เชื่อว่า อนุสาสนีปาฏิหาริย์ของพระเจ้ามีจริง เปิดให้เขาฟัง บางคนเนี่ยช่วง ช่วงแบบว่า ถ้ายังไม่ช่วงใกล้ตายจริงนะบางทีเอาวิทยุไปให้เขาฟังเขาขว้างทิ้งนะไม่เป็นไรรอรอมันไม่ไหวแล้ว พอใกล้ๆจะตายนะหมดแรงแล้วนะเปิดฟัง รับรองอินทรีย์ผ่องใสหมด ไม่น่าเชื่อเลย พิสูจน์พิสูจน์ อย่าแบบ มัวแต่นั่งดูแล้วก็แบบมีความเห็นเออไม่จริงคัดค้านทดลองเลยนักวิทยาศาสตร์เราทดลองนะ อ่าใครมีญาติสาโลหิตใกล้ๆจะตายนะ เปิดให้ฟัง พระสูตรที่แนะนำคือ <coughs> ปฏิจจสมุปบาท เพราะว่าเท่าที่สำรวจมาเนี่ย ศพที่ผ่องใสมากๆคือ ฟังปฏิจจสมุปบาท สุดยอดของธรรมธรรมะที่สุดยอดที่สุดเพราะช่วงนั้นอินทรีย์กำลังแก่กล้า อินทรีย์ของคนเนี่ยจะพีคที่สุดช่วงใกล้ตาย และถ้าหมดช่วงเวลานั้นก็อดแล้วนะ อดแล้วทำอะไรไม่ได้ และตอนก่อนตายเนี่ยผู้เจ้าจะแบ่งเป็นสองขยักคือกายแตกทำลายกับชีวิตแตกทำลาย ที่เห็นความสำคัญตรงนี้ที่ผู้เจ้าพูดไว้เนี่ยเดิมไม่เคยเห็นความสำคัญ นึกว่าผู้เจ้าพูดเป็นคำสร้อยเฉยๆแต่เพราะว่าบางคนเนี่ยเอาไปเปิดให้ฟังไม่ทัน ตายไปแล้วแต่ก็เออไม่รู้เรื่องอะไรเปิดไปเรื่อยๆปรากฏว่าตายแล้วประมาณ สองสาม ชั่วโมงยังผิวผ่องเลย เพราะชีวิตยังไม่แตกทำลาย เราก็เลยกลับมามองย้อนดูพระสูตรที่พระเจ้ากายแตกทำลายชีวิตแตกทำลายโอ้มีความหมาย ดังนั้นเวลากายพังไม่ใช่ชีวิตพังเลย สัตว์ยังมีอุปทานในในรูปขันธ์อยู่ ยังไม่ปล่อย ช่วงเนี้ยฟังได้อีก ล่าสุดมีโยมอยู่คนหนึ่งเจ้าพี่สารเนี่ยเพื่อนเนี่ย เป็นนักแข่งรถเพิ่งตายไปเมื่อไม่กี่วันเนี่ยปกติเขาต้องนั่งไปด้วยวันนั้นเขาไม่ได้ไป <coughs> เกิดอุบัติเหตุ ตายสนิทเข็มขัดไม่ได้รัดด้วยซี่โครงหักหมดนะ กะโหลกแตกสมองไหลออกมา เสียชีวิต เขารู้เมื่อประมาณคืนหนึ่งผ่านมาแล้ว เขาก็ เอาพระสูตรไปให้ฟังเลย สมองไม่มีแล้วนะ เปิดพระสูตร ตอนไปนี้ก็ศพเรื่องเริ่มเขียวดำคล้ำที่เขาเล่านะอ่า เริ่มเขียวดำคล้ำแล้วเขาก็พาขึ้นรถนำมาที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพ ระหว่างนั้นเปิดปฏิจจะกับสลับกับอนาปามาเรื่อยๆ ศพค่อยๆเปลี่ยนสีผิวไปเปลี่ยนไปพองพองพองขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกโอ้โหเขาก็เก็บรูปเก็บรูปภาพไว้หมด แล้วก็เอามาให้ดู เพราะชีวิตยังไม่แตกทำลายฟังได้ ไม่เกี่ยวกับร่างกายไม่เกี่ยวกับสมองเลย ไม่น่าเชื่อเนี่ย นั้นสองขยักแต่เราไม่รู้ว่าชีวิตแตกทำลายเมื่อใด ดังนั้นแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันอุปทานในขันธ์ห้ามันปล่อยไม่เท่ากันไง ตัวเนี้ยผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติไว้เราจึงไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงเนี่ยสัตว์จะปล่อยวางความยึดถือ แต่ถึงจะกี่ชั่วโมงก็ตามไม่ต้องสนใจเปิดไปก่อนมีลุ้น นะอ่า เพราะถ้ายังไม่ปล่อยก็รอด เพราะนั่นคือ <coughs> โอกาสสุดท้ายในชีวิตเขานะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะลงข้างล่างเท่าดินมหาปฐพีใช่ไหม ทำไมเราไม่มีเมตตาให้เขามีโอกาสได้สดับคำพระเจ้าล่ะ ใช่ไหม อย่าเพิ่งไปคิดว่าเอ้ยไม่ได้ผลคิดว่าได้ผลไปก่อนไม่ได้ผลก็เจ้ากันเสมอตัวก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าได้ผลล่ะ เขาเข้าสู่ปุริสคติเจ็ดปริพานหกเกิดในสุทธภาสอีกหนึ่ง ใช่ไหมรอดปริพานเป็น ที่หวังในเบื้องหน้าใช่ไหม เนี่ย เราโอ้โหเราชื่อว่าช่วยคนได้เยอะเลยนะโยม แล้วอย่างในโรงพยาบาลเนี่ยคนนอนรอความตายเต็มเลยยิ่งโรงพยาบาลของรัฐหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอืมในกรุงเทพเงี้ยมาเดินไปตามห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยโอ้โหเลือดทะลักอะไรก็เต็มไปหมดเลย คือพร้อมตายกันหมดเลย เปิดพระสูตรให้ฟังและอย่างหนึ่งคือขณะที่กำลังดิ้นทุรนทุรายเนี่ยจะหยุดดิ้น มีที่พึ่งจิตจะมีที่พึ่งทันทีเลย หลายศพแล้วที่อาตมาไปเองเนี่ยไปเปิดให้ฟังเนี่ย ดิ้นดิ้นอยู่ในหยุดเลยโยม แล้วก็สงบลง ลมหายใจจะสม่ำเสมอจากลมหายใจที่หายใจแบบแรงฟึดฟัดฟึดฟัด คนละเรื่องเลย เริ่มหายใจสม่ำเสมอเราก็บอกให้อยู่กับลมหายใจนะ แล้วก็ ท่องพระสูตรอานาปานสติไป ถ้าไม่มี เอ็ม พี สาม ทำยังไง เปิดหนังสืออ่านเองเลยโยมอ่านพระสูตรไปอ่านไป พระพุทธเจ้าไม่จำกัดพระสูตร ขอให้เป็นตถาคตภาสิตา ธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง ธรรมะอันเนี้ยนำไปให้เขาถึงโสตะรอดแน่นอน <coughs> แค่นั้นแหละนะ สุขตาวินิโย หรือตถาคตาภาสิตาหรือพุทธวจนะคืออันเดียวกันหมด อ่านพระสูตรไปเลย หรือถ้าโยมจะเจ็บป่วยเองนะ ระวังไว้นิดหนึ่งญาติของโยมเนี่ยที่ไม่มีศรัทธาจะไม่เปิดให้ฟัง ทำพินัยกรรมไว้เลย แล้วถ้าชัวร์ๆเนี่ยโยมอ่านพระสูตรเองด้วยตัวเองบอกแม่อยากจะฟังเสียงแม่ตอนตาย ห้ามขัด นะ โยมท่องปฏิจจสมุปบาทไว้เลย ต้องเปิดให้แม่ฟังนะแล้วรีลันไปเรื่อยๆไม่ต้องไปเอาพระสูตรอะไรปฏิจจานี่แหละนะ เราทำพระสูตรสำหรับคนช่วงมรณกาเลคือ <coughs> ปฏิจจากับอนาปานสติสลับกันอนาปาสามสิบพระสูตรเนี่ย ปฏิจจาสี่เที่ยวอนาปาสามพระสูตร สลับปฏิจจาอีกสี่เที่ยวอนาปาพระสูตรถัดไปอีกสามพระสูตร วนไปจนครบสามสิบพระสูตรแล้วฟังอยู่แค่นี้ไม่ต้องฟังอย่างอื่น นะแต่ถ้าโยมหาไม่ได้อะไรก็ได้ ทุกพระสูตรดีหมดได้ผลหมดเข้าใจไหม อืมทดลองเลยอย่าไปมัวสงสัยอยู่ใครมีญาติใกล้ตายหรือก่อนตายก็ได้นะให้ฟังเสพครบไปเรื่อยๆเพราะถ้าโยมลืมเปิดไฟดับแบตหมดนะอ่า มีโอกาสได้ตลอด เขาต้องระลึกถึงบทแห่งธรรมเขาได้ ถ้าโยมเปิดให้ฟังเนืองๆฟังเนืองๆไปเรื่อยๆแล้วเขามีศรัทธาเขาทรงจำได้ แล้วตอนช่วงตายไม่มีใครเปิดให้เขาไม่ได้เห็นตถาคตไม่ได้เห็นสาวกตถาคต ตถาคตหรือสาวกไม่ได้แสดงธรรม